โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้มีเพลงมาฝากเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวมาพบกับคนต่อไปเลยดีกว่านะครับคนนี้นะครับคนนี้หล่อมากวันนี้มาชุดชมพูนะ เขาคงคอนเซ็ปต์นะฮะเขาเป็น เป็นเป็นเป็นผู้ชายเข้มหวาน เข้มเอ๊ะเข้มหวานเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูแล้ว พูดไม่ถูกแล้วเข้มหวาน หวานเข้มหวานเข้มอะ
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ เอาขอดูมือหน่อยแล้ว เอ๊ะน่ารักมาก โลกที่เธอก็รู้ คือโลกที่มันสดใส โปรยไม่กลิ่นประมาณเราพบกันได้อย่างไรไม่รู้แล้วที่ยืนอยู่ตรงนั้น ฉันไม่เคยคาดคิดขอบคุณจากใจจริงๆที่ใจเธอมีฉันอยู่ ฉันเป็นแค่คนต่ำต้อย เป็นแค่แสงไฟดวงน้อยส่องทางไกลๆให้เธอมันพอมีทาง ความหวังที่มันสดใส อยู่กับฉันมันคงเลือนลางขอบคุณจริงๆทุกอย่างอย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่ฉันเลย ฉันเป็นแค่ไฟตะเกียง มีเพียงแสงรำไร หากอยากคงทุกเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป เป็นแค่ไฟตะเกียงอย่าเสี่ยงกับฉันออกจากฉันไป ที่ฉันจะมีไว้ และรักเพียงที่ของเธอที่มีตะวัน ฉันจะจำเอาไว้ ไว้ในใจเสมอ ว่าครั้งหนึ่งที่เคยเจอ กับคนที่ดีแค่ไหน ก็ขอให้เธอได้รู้ แม้จะต้องจากกัน ทั้งหมดใจของฉัน จะรักเธอตลอดไป ฉันเป็นแค่คนต่ำต้อย เป็นแค่แสงไฟดวงน้ ส่งทางให้ใครให้เธออ่านความนิทาน ความหวังที่มันสดใส อยู่กับฉันมันคงเลือนลางขอบคุณจริงๆทุกอย่างอย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่ฉันเลย ฉันเสียงเลยว่าฉันเป็นแค่ไฟ ยังไง เป็นแค่ไฟตะเกียงมีเพียงแสงรำไป อาจดับลงทุกเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป เป็นแค่ไฟตะเกียงอย่าเสี่ยงกับฉันออกจากฉันไป ที่ฉันยังมีไว้ และน้ำไม่ที่ของเธอที่มีตะวัน ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะฮะสวัสดีนะครับสวัสดีแฟนคลับพี่บอยพี่ภาคนะครับและแฟนคลับน้องว่านด้วยนะฮะครับผมวันนี้ดีใจฮะที่ได้กลับมารวมญาติกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็ถือเป็นการรวมญาติครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งนะฮะก็กลัวพี่ๆเพื่อนๆจะเบื่อกันวันนี้ก็เลยมาในแนวแบบคาวบอยซะหน่อย นะฮะ ดูจากหัวจดปลายเท้านี่รองเท้าจากออสเตรเลีย เสื้อนี่จากซันเดก้า ประเทศอะไรวะ กางเกงนี่สวนจตุจักรฮะ <laughs> หมวกนี่ของพี่ข้างหลังนี่เองฮะไม่ใช่มีใครนะฮะ